<laughs>
โชคนั้นอ่ะ
เดี๋ยวกูโชกเดี๋ยวกูโชกให้มึงดูมึงรอแบบรอ
คือแบบว่า ไม่แทงนั้นอะเอ้ย
กูโชกให้มึงดูเองมึงทำไม
เอาไงถ้าแท้งอีกฝั่งมันเอ๋ออะมึงก็ค้ำไปเลยตรงนั้นยาวๆแค่นั้นแหละ
เกินไป
เออ
แล้วถ้าลิงเข้าไม่สวยอะ
ไม่เกี่ยวกับกูอะ
ได้อยู่มีคนอยู่บน
มึงมายืนตรงนี้ทำไมยืนตรงนี้จะได้ไม่ต้องโดด ค่อยโดดกลับอย่างเดียว
ครับพี่
ลาเลียชิวเลย
เฮ้ยทำไม มันเริ่มมาก็ร้อยแล้วอะ
ไม่รู้
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่กูอะ
เออไม่ใช่กูไม่ใช่กู
เฮ้ย ไปสีแม่งเลยสีแม่งเลย
ตั้งขอฮิวนะครับผมครับ
เออ
แล้วเหรอ
เออมันตายหมดแล้วเจใครจะยืนเสาไฟฟ้าไหว กูถามคุณหน่อย
ใครจะต้านทานไหวอะ
อ่าไปแล้วหนึ่ง
พวกแปลกๆอะ
แปลกๆแล้วเว้ย ลงมาเด้อ
ไม่ใช่มันคือตัวไหนวะ
ตัวยอน
เจมันคือไอตัวที่โดนสายไฟฟ้ายิงอยู่อะ
มึงจะแตะเหรอ
ไม่แตะไอ้เหี้ยแตะไงหรอ บ้าเปล่า
อย่างเงี้ย
เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี
อย่างนี้อย่างนี้
้ จิโกจิโกจิโกไปละ
เฮ้ยกดผิด มันร้อยแล้วพี่มันร้อยแล้วเอาไงตอนเกมเนี้ยร้อยตลอดโอเคปะ
เออกูก็คาดหวังไว้แล้วแหละ
ไม่ต้องถามว่าใครยิงนะกูเนี่ยแหละ กูเนี่ยแหละ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
มึงรอแท้งมาอย่างเดียว
ครอบหลังเหรอ
อืมเฮ้ยเชี่ยระวังนะถอยมาถอยมาทำอย่างนี้เรื่อยๆทำอย่างนี้เรื่อยๆแต่แท้งกูว่ามีอันติละ
กูว่าละ มันออกมาแล้วปักรถปักรถปักรถตามรถนะระวัง
อืม
เฮ้ยสองตัวเนี่ย สู้ด้วย ครับ
โอ้ยเชี่ยเอ้ย อุ้ยที่โดน
เฮ้ยมันบินขึ้นไปแล้ว
สวย
ของซับอยู่กู แต่ไม่ของซับ
สวย ระวัง
ให้ตาย
รอโดดกลับนะ ยืนได้ก็ยืน
อยู่อยู่อยู่
เออได้ได้ได้มันไม่มีใครตามมึงเออไม่ใช่ใช่มันไม่มีใครตามมึงได้พีมันแบทจันแบทจัน
เฮ้ยโต๊ะ
มันไม่มีใครเอามึงได้นอกจากแบทจันโดดอะ
อีอีอี
ทาเรียจะอันติแล้วแหละใกล้ละใกล้ละ
ให้กูโดดเข้าปะล่ะ
ยังยังยังเออก็เข้าแบบว่ากันพวกกูได้แต่เอาโชคนี้เหมือนเดิมเอาโชคนี้เหมือนเดิม โชคนี้เหมือนเดิมรอแท้งแหลมรอแท้งแหลมแหลมไม่แหลมไม่ต้อง
800ทั้ง800สวย
อ้าวไอ้ที่มันออกไปแล้วหรือมันหลุดวะ เฮ้ยผีสวยดิไอ้ที่มันครอบแล้วมันยูซีโม่อะ
ไม่รู้เหมือนกัน What
ไม่มึงครอบแล้วมันติดโล่มึงไง
มึงทำเหี้ยอะไร
ซ้ายมีฮิว
การที่มันพลาดเองไม่แปลว่ากูสวยตรงไหน รู้ใช่ปะ
อุ้ยอะไรเนี่ย
เยอะใช่โคตรมั่ว
<laughs> โกรธโกรธโกรธ
ไม่รู้ มาเคลียร์ทำอะไรอ่ะ กดทำไมอ่ะโบร
ตั้งถอยตั้งถอยยาวๆมันอติโอเคสวย
อุ้ย โคตรเท่
เอาเดสัตว์
เนี่ย คาดหวังไว้อยู่แล้วว่าตังค์ต้องทำได้ อะไรเนี่ยไป ไปไปชุบชุบ เฮ้ยตายหมดแล้วมั้งเนี่ย
ลงมาล่าหลัง
เฮีย
มาละ ยิงเลยยิงเลยยิงเลย สวย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งเพ่งเล็งกูนี่หว่า
อุ้ยอุ้ย เป็นตายกูต้องถอย อุ้ยเชี่ยเกือบตายสัส ได้ละ
ปี๊บปี๊บ
ทีมแบทจันนั้นระวังนะ
ไปปืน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 
ไม่แบทจันวะเอ้ยไม่ใช่ฮาร์ฮาร์
ไรฮาร์ด
พีน่าจะฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าได้มั้งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไรฮาร์ด ไม่ได้ต้องได้แล้วต้องได้แล้วโบ
พีเอาแล้ว
ได้แล้วโบ
พีถอยพีถอยอย่าตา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 ย
นาโนกี่โมง พุ่งมั่วพุ่งมั่วพุ่งมั่วแต่ไอ้ตังหน้าตายเจอกัน
โดนทุบว่ะครึ่งหลอด
โอ้ยมันถึกจังวะกูพลาดอีกแล้วครับขอโทษครับ
นะครับ
น่ะไอตรงเนี้ย เดี๋ยวนะถ้ามันครอบรถอะแล้วมันมีข้างบนนะข้างบนหัวมึงเห็นปะทางนั้นอะเออ
เอ๊ะ
ใช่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 ถ้ามันปืนมึงก็หนีไปตรงนั้นก่อนแล้วกลับมาครอบใหม่
ขับรถขับรถฮ่าฮ่าขับรถขับรถ ใครเขาเล่น Fly Hard กันไอ้สอง สองไอ้สองโดนดิคอร์ดไอ้สองเจ็บ
เออ สวย
ไอ้สองเผื่อเอาโล่ลงเลย
ระวังนะตัง ถ้ามันโดดมานี่หายนะครับ
<laughs>
ไลฮาร์ดเหมือนเดิมพี่รอไลฮาร์ดไหล
มีแชตเตอร์มีแชตเตอร์บราเธอร์
อืม
ทำไมกูนี่ไม่ได้ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 เลยฮะหนึ่ง ฮะหนึ่ง
สวย แต่รถ
มันเอาลิงมา
เออเอออย่าตามลิง ลิงไปมึงก็ครอบโชกหน้าเดี๋ยวเพื่อนจัดการเอง
เอ้ยตังเก็บหมดแล้วมั้งเนี่ย
สวย เออมึงแค่ครอบตรงนี้ไว้ก็พอเออ แบทจันนะระวัง
ครับพี่ ฮู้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  เจอกันที่บ้านโบ
โอ้ยเหลือหนึ่ง กูอีกแล้วกูอีกแล้วนะ
มาแล้ว
อ้าว
อุ้ยเจสองตัวเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยยิงทะลุโอ้โห
โอ้โห
บี ตาบุกเหรอบุกก็ค่อยๆทำ มึงไม่ต้องมาเล่นกับพวกกูอะโดดขึ้นข้างบนก่อน
ไม่มีค่อยอะ <laughs> บันดันขวาบันดันขวาพี่ไป
กูโดดได้
ไอ้เหี้ย
ไปขวาขวา
ขวาพี่ขวาขวา
เอ้ยอันนี้ก็
<laughs>
พี่ขอบยังพี่ขอบยัง
ได้อยู่ ไอ้เหี้ยผีสัตว์
อ้าว
เกะกะยิ่งหายบังกู
ขอโทษไอ้เหี้ย
ทางขวาตัวเดียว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 พี่โซเจอร์อะ
ก็บอกให้กูมาทางไปขวา เอาตัวเดียวเอาตัวเดียว
ไอ้เหี้ยตายเลยสัตว์
ตัวเดียวกับผีตัวเดียวกับผีแทงตายได้แทง ทีม
ทีมเหี้ย
What are you doing
เดี๋ยวพาพวกกูเข้ามาก่อน
อ่ะ ทีม
ไปมึงอะเล่นไปคนเดียวไอ้เหี้ยแท้งมันไม่เดินมาหรอก
ทีม ครับพี่
น่ะตอนนั้นก็ไปก่อนได้น่ะโดดไปนู้นกันน่ะ
ตามสั่งครับพี่
ไปดิไปเลย
สั่งครับพี่
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วครับพี่ไปหนึ่งครับพี่
ข้างบนไอ้เหี้ย
ครับพี่โอ้ยบนไม่ได้บนไม่ได้บนไม่ได้มีเจ้าที่มีเจ้าที่ เจ้าที่ปืนหมดหรอเจ้าที่ปืนหมดหรอโอ้ยหลอกหลอกไม่เยอะเลยครับพี่ ไม่เยอะเลยครับพี่
เร็ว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 ยึดแล้วยึดแล้ว
กำลังไปครับพี่ขวาบนขวาบน ปืน
โอ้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 ยปืนไอ้เหี้ยปืน
ปืน เราไปเราไปเรา
ต้องรอวิ
โอ้ยเหี้ย 76 นี่น่ารำคาญสัส
ปืนลงแล้วปืนลงไปแล้ว
รอวิดีโอเปลี่ยนอะ
พี่เป้าพี่ตามสั่งพี่ เหมือนเดิมพี่
เดี๋ยวครับพี่
ครับพี่ เหมือนเดิมพี่
เออเลิกยิงกูเหี้ยเจ็บ
แต่เล่นซิกมาเลย
ก็เอาแล้วแต่มึงได้หมด
มาได้ปะ อันแอนแล้วเจแล้วเจอย่าเล่นแล้วเจ
เออ มันน่าจะมีอันติอะ
Yeah What should we do about that sir อ่ะไอ้ตังนี่สัส
ไอ้เหี้ยกูจะเหี้ยอะไร
พี่ถอยตายแล้วเพื่อนตายหมดแล้ว
ก็เตะก็เตะก็เตะ มาไหนวะไอ้ยังไม่เล่นนานลืม มาแล้ว โรเจอร์หนีไม่ได้หนีไปแล้ว โอ้ shit โกทามบาเทอร์ บูนะข้างหลัง มีตีนะโอ้ตาย
ไวเกินไวเกินทีม
ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวเกินช้าเกินโบช้าเกิน
แทงตายได้
เมื่อไหร่แม่งจะเลิกเล่นวีดีโอก่อน
ไล่บี้ได้ มันเลิกแล้ว
มันเพิ่งเอากัน ไปยังไงวะเนี่ย
เอาพระ
ดูพยายามเดิน
เออพาพยายามเดินไป เดี๋ยวกูฉีกให้
เมอร์ซี่เนี่ย ยกห้า ยกห้าบาเทอร์พอฮิวหน่อยโอ้ เมอร์ซี่ได้ปะ หวยสวยครับ
โอ้โหเกือบไปแล้วเกือบแพ้เลยเฮีย
คอสเวิร์ก คอสเวิร์กมึงมัวแต่ขำว่าเจมึงมัวแต่คอมเมดี้อ่ะ
ก็สวย ไอ้เฮียตังโง่เดี๋ยววิ่งไปตายไอ้สัส
ขอโทษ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 
แน่แน่มันเป็นเสาแล้วมันเป็นเสาแล้ว พี่ดันมาข้างหน้า
ข้างหน้ามีทำกอสเวิร์กอยู่
มันต้องไปอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันติดตรงนั้นอะ
เราดูดปืนอยู่
รอคิริโกะอดีทีลิ่งอยู่
โอ้ยโอ้ย
มึงตายละ ใช่ไหม
กูว่าแล้วแหละ เหี้ย ปืนหนึ่งสวย
แทงตายได้ลังเฮ้ย
โอ้กูด้วยตอนนี้ไวเซอร์ไวเซอร์ไวเซอร์ อูอาอีโออูอา เนี่ยไม่กดตีเลยนะแทงอะนะเกี่ยวไฟท้ายแล้วก็แบบ กูกดคิวกูชนะ
ไม่ชนะไม่ชนะ
นี่เนาะ
ไม่ให้ชนะ
แต่สามพี่แต่สามแต่สาม ตามกูทุ่มเอง โอ้ยเฮียเลยเนี่ย ตะบานแยก
แทงตายได้แทงตายได้สวย
มาแล้วมาแล้ว โอเค ปืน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 หมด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 
อืม
พี่
อีเหี้ย
โอ้ God this
โอ้กอด
so John so good
โคตรจะแบบ
Here we got this
ได้ครับ
guy in the team.
คุณนนท์เจอกันครับ Adios ครับผม
Headshot Headshot Headshot
อือหือ
Headshot.